ไปพึ่งพากันตั้งสติสำรวมใจของตนให้นแน่วแน่พิจารณาตามธรรมะที่อธิบายไปโดยลำดับให้มันเห็นแจ้งไปในใจของตนอย่าสักแต่ว่าฟังเฉยๆฟัง,ง,งแล้้ๆไปเลยไม่คิดว่าจะกำหนดจดจำเอาอะไรเลยอย่างนี้ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไระจากการฟังเพราะว่าทุกคนนั้นไม่ได้รู้ไม่ได้ฉลาดมาแต่เมื่อเกิดเกิดมาแล้วเจริญวัยใหญ่โตแล้วเราก็จึงได้มาฝึกฝนตนของตอนด้วยการศึกษาเราเรียนวิชาความรู้ต่างๆตามวัยเมื่ออยู่ในวัยเด็กก็เรียน หนังสือภาษาของชาติให้เขียนได้อ่านออกคล่องแคล่วอย่างนี้นะมันไม่ใช่ว่ามันรู้มาแต่ว่อเกิดมา่อไรเกิดมาแล้วก็มาเรียนเอาไม่เมื่อผ่านการศึกษาความรู้ในทางโลกแล้วในฐานะเราเป็นคนไทยนับถือพุทธศาสนา ธรรมเนียมมีอยู่ว่าเกิดมาเป็นลูกผู้ชายเนี่ยก็ต้องบวชเืมื่อนักถือกันเป็นธรรมเนียมมาอย่างนั้นดังนั้นแหละเมื่อผู้ที่ผ่านการศึกษาเล่าเรียนมาแล้วบางคนก็เลยเข้าวัดบวชเป็นสามเณรเมื่ออายุยังไม่ครบยี่สิบ เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าก็มาบวชเป็นสามเณรไปก่อนอย่างนีนะ้เมื่ออายุครบบวชพระแล้วก็บวชพระต่อไปอีกอันนี้มันเป็นธรรมเนียมกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนู่นเหมือนอย่างในตระกูลของพระพุทธเจ้านั่นเนระียกว่าพวก,พวกสักกยราช วันนี้ตามประวัติของพระอรุทธะ mm hmm. พระอรุทธะนี่ท่านมีพี่ชายอยู่คนหนึ่งที่ว่าท่ามหานาม mm hmm. สองพี่น้องมาปรึกษาหารหือกันบนัดนี้เอ๊นี่ตระกูลอื่นๆนะเขายังออกบวชกันตามสเสด็จพระบรมศาสดาซึ่งเป็นพระญาติ ผู้ใหญ่ของพวกเราวันนี้ในครอบครัวของเราเนี่ยเรายังไม่มีใครออกบวชตามเสด็จเลยว่างั้นเราสองพี่น้องเนี่ยอา้าวใครจะไปบวชน้องจะไปบวชหรือว่าหรือว่าพี่จะไปบวชเรามาตกลงกันเอ๊ะ อรุทธะนี่ก็พูดกับพี่ชายว่าน้องเห็นจะไปบวชไม่ได้หรอกเพราะว่าเป็นผู้สุขุมมาราชาตไม่เคยกากกรรมลำบากอะไรเลยอย่างนี้แล้วจะไปบวชคงไม่ได้หรอกผู้พี่ชายก็ว่าเออถ้าถ้าแกไปบวชไม่ได้ก็ไม่เป็นไรพี่จะไปบวชแต่ว่าให้น้องศึกษา ความรู้เกี่ยวกับ,ก,บการทำนาทำสวนนะเพราะว่าตระกูลของเราเป็นตระกูลชาวนาเป็นผู้ทำนาสมัยนั้นถึงแม้เป็นกษัตริย์เป็นเชื้อเจ้าก็ทำนากันเป็นพื้นเลยดังนั้นน้องจะมาศึกษาเอาความรู้ในการทำนาเสียดังพี่จะเล่าให้ฟังการทำนานี่เหมือนกันเริ่มตั้งแต่ไถแต่คลาดแล้วก็วาน เมื่อก้ายาวขึ้นมาแล้วก็ถอนออกไว้ปักดำอะไรท่านก็บรรยายไปให้ฟังจนตลอดได้เก็บเกี่ยวจนได้นวดขนเข้าขึ้นยุ่งขึ้นช้างพออนุท t ได้ฟังอย่างนั้นท้อใจวานี้โอ้แหมการทำนาทำสวนนี่มันยากลำบากเหลือเกินเนี่ยน้องไม่เอาแล้วไม่ทำหรอก น้องแกหนีไปบวชขอให้พี่ทำนาเลี้ยงออพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปซะเออถ้าอย่างนั้นพี่ก็จะทำเหมือนพระอนุรุทธะก็ไปกราบลาบมารดาบวะนี้มารดารักหลายรักลูกไม่อยากให้บวชเลย อรนุทาก็ไปอ้อนวอนหลายครั้งหลายหนมารดาก็หาอุบายพูดถ้าว่าแกจะบวชจริงๆน่ะก็ให้ไปชักชวนเอา,เอาพัทธิยะผู้เป็นสหายของลูกนั่นน่ะไปบวชด,ด้วยกันวอานั้นะแม่จงึงจะยินยอมให้ไปบวชตอนนี้อุทาก็เลยไปหาเพื่อนนะ เพื่อนไปชี้แจงเหตุผลให้เพื่อนฟังว่าโอ้ยการบวชของเราเนี่ยมันเนื่องอยู่กับเพื่อนเนอะวาวงั้นพราะมาดาของเรามีพันธะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นขอให้เพื่อนจงออกบวชด,ด้วยกันกับเราเถิดพัทธิยะกุม,มารก็ไม่ขัดวันนี้เอาบวชก็บวชนนเนี่ยก็เลยไปบวชด,ด้วยกันสองสาเหาย พัทยาเนี่เป็นพระราชานะเป็นผู้ครองเมืองอยู่แต่ว่าเมื่อเพื่อนส er ักชวนกันแล้วตกลงกันได้แล้วนี่เพื่อนก็สละราชสมบัติไปบวชได้เลยอย่างนี้แหละพอบวชเข้ามาแล้วเรียนกรรมฐานกับพระพุทธเจ้าแล้วไปประกอบความเพียรไม่หยุดไม่ยั้งไม่ท้อไม่ถอย ในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหัตผลทั้งสองพระองค์ท่านส่วนพระพัทยะนั้นเปล่งอุทานในที่ต่างๆว่าสุกหนอสุกหนอว่างั้นพระทั้งหลายไม่รู้ก็ไปวิจารณ์กันว่าโอ้พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้เพื่อน บนนอมตวัสุขหนอสุกหนอนี่เข้าใจว่าจะนึกถึงน่าจะสมบัติขึ้นมาเป็นอารมณ์แล้วก็ดีอกดีใจนลกถึงได้พูดออกมาอย่างนี้ก็ไปกราบทูลพระศาสดาให้ทรงทราบพระศาสดาจึงได้ให้เรียกพระพัติยะมาะองค์ก็ลงทรงรับสั่งถามการที่เป่งอุทานม,มวะสุกหนอสุกห,หนอนั้น ด้วยเหตุผลกลใดพระพัทธิยาก็กราบทูลพระองค์ว่าที่ข้าพระองค์เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุกห,หนอนี่ไม่ใช่ปารก็กราชสมบัติพระาสถานอะไรอย่างนั้นคือว่าตั้งแต่ข้าพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์สวยราชสมบัติอยู่นั่นสะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายอยู่อย่างนั้นทั้งที่มีทหารตำรวจอะไร แวดล้อมอยู่ภานนั้นนะมันก็ยังไม่ไวายที่จะคิดสะดุ้งกลัวภัยอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดมีขึ้นว่างั้นหาความสบายใจไม่ค่อยได้บัดนี้เมื่อข้าพระองค์บวชเข้ามาแล้วน,นี่มาเจริญสมถะิปัสสนาเข้าไปจะได้เกิดความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมของจริงขึ้นมาแล้วหายกลัวอะไรว่างั้น ความกลัวทั้งหลายละหายไปหมดจิตใจวิเวกวางเวงไม่มีห่วงไม่มีอะไรกับสิ่งใดทั้งหมดอยู่ที่ไหนก็ไม่สะดุ้งกลัวต่อภัยอันตรายต่างๆจะไปอยู่ป่าเขาลำเนาภายัยอยู่ในถ้ำในเหวที่ไหนก็ตามดังนั้นข้าพระองค์จึงได้เปล่งอุทานออกมาว่าสุขหนอสุขหนอ,หนอดังนี้ พระองค์เจ้าก็ทรงรับทราบว่าเป็นอย่างนั้นจริงแต่สุขของท่านผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วมันไม่ใช่สุขเจือดูด้วยอามิตรเจืออยู่ด้วยกิเลสตัณหาอะไรเลยมันเป็นสุขอันบริสุทธิ์สดใสจริงๆมันแตกต่างจากความสุขของผู้ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ อันนั้นมันสุกเกีืออยู่ด้วยอามิตรอามิตรในที่นี้ท่านหมายถึงรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนั่นแหละเมื่อผู้ใดแสวงหารูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสอันนั้นได้มามากเไมา้กายกองสนุกใช่สนุกใจอย่างเนี้ถือว่าตนเป็นสุขสบายดี อ่ามันเป็นงัน้นสุขอันนั้นเลยว่าสุขเจืออยู่ด้วยเงินด้วยทองเข้าของทีนี้ต่อไปถ้าเงินทองเข้าของนั้นหมดลงความสุขนั้นมันก็หายไปตามกันหมดไปตามกันอันนี้แหละที่ว่าความสุขที่เจืออยู่ด้วยอาิตรคือวัตถุสิ่งของนะั้นไม่จีรังยั่งยืนใถ้าพึ่งพิจารณากันให้ดีอ่ามันนี้ท่านผู้ทำจิตให้บริสุทธิ์แล้วนี่ ท่านมีจิตใจตั้งมั่นอยู่เป็นหนึ่งไม่มีสองมีสามไม่มีสิ่งใดที่มาพเน็าอพโน,นจิตใจของท่านให้เป็นสุขสบายเรียกว่าเมื่อละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปแล้วจิตนี้ไม่มีกังวลอะไรไม่เดือดร้อนกับสิ่งใดแล้วก็เป็นสุขตลอดไปเลยเป็นสุขสม่เส,สมอไปเลยถึงแม้ว่า จะขาดแคนปัจจัยเครื่องอาศัยภายนอกอย่างนี้ท่านก็ไม่เดือดร้อนจะมีอะไรไม่มีอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าท่านไม่ไม่ได้อาศัยปัจจัยเหล่านั้นเป็นอารมณ์ก่อให้เกิดความสุขความสบายใจท่านไม่ได้อาศัยเลยท่านอาศัยความสงบนั้นเป็นเครื่องอยู่อะไรเพีเดียวใจที่สงบจากอาสวะกิเลสต่างๆเหล่านั้น นับว่าเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ของท่านผู้บริสุทธิ์แล้วอันนี้รายเพิ่งพากันเข้าใจการปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะพระาศาสดาทรงพระประสงค์ให้พุทธบริษัทปฏิบัติไปแล้วละกิเลสไปพร้อมเลยพยายามละกิเลสให้น้อยให้เบาบาง ไปเรื่อยๆความหมายน่ะก็เหมือนอย่างข้อปฏิบัติสามประการของคฤหัสถ์ได้แก่ทานศีลภาวนานเมื่อคฤหัสถ์ปฏิบัติตามนั้นไปความโลภความโกรธความหลงมันก็เบาวางลงมันเป็นอย่างนั้นเรื่อมันนะทีนี้นักบวชก็ทรงสอนให้เจริญไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญา เพราะว่าหน้าบวดไม่มีวัตถุเข้าคล้องอะไรจะมาให้ทานได้ก็ตั้งสติสำรวมกายวาจาของตนให้บริสุทธิ์ไม่ร่วงสิกขาบทวินัยน้อยใหญ่ต่างๆเช่นนี้แล้วก็ถือว่าเป็นผู้เว้นจากบาปได้นั่นนะเป็นผู้ไม่สร้างบาปขึ้นในกายวาจาใจของตนนั่นยิ่งเมื่อสำรวมใจเมื่อสำรวมกายวาจาด้วยดี มีศินบริสุทธิ์จิตใจก็เบิกบานผ่องใสเมื่อน้อมใจลงสู่ความสงบมันก็ลงได้ง่ายแม่ผู้ครองเรือนก็เหมือนกันเลยการที่จิตใจมันสงบลงไม่ได้นั้นเพราะมันมีบาปตัวเองสร้างบาปขึ้นมาแล้วบาปนั้นน้นก็ไปรบกวนจิตใจให้สงบไม่ได้เพราะว่าลักษณะของบาปมันเป็นอย่างนั้นจะว่าเป็นมารก็ถูก มันคอยขัดคอยขวางไม่ให้เราหลุดพ้นจากอำนาจของมันไปได้เลยอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปราชญ์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านรู้อย่างนี้แล้วท่านจึงไม่ย่อท้อต่ออำนาจของกิเลสนั้นเมื่อกิเลสชนิดไหนมันเกิดขึ้นท่านก็ต่อสู้ทำความเพียรโดยโน้มเอาพระธรรมคำสอน อันเป็นคู่ปรับกับกิเลสนั่นๆแหละมาเจริญนี่เช่นอย่าว่ามันคิดโลภเร่งเพ่งเดงอยากได้สมบัติอื่นมาเป็นของตนอย่างนี้นะอ่าก็มานึกถึงสันตุติธรรมพระศาสดาทรงตร,รัสด้วยว่าสันตุถีประมังท่านังความยินดีตามมีตามได้เป็นทรัพย์อันประเสริฐน่ย เอา,าพระพุทธภาเศข้อนี้มาวิจารณ์ดูมันหมายความว่ายัางไงความยินดีตามมีตามได้นั้นเมื่อวิจารณ์ดูมันก็รู้ได้ mm hmm. ตนแสวงหาเข้าของเงินทองมาได้มาโดยทางที่ชอบแล้วจะมากกว่าดีน้อยกว่าดีกว่ายินดีพอใจใช้สอยอยู่เท่านั้นแม้คนอื่นจะมีมากกว่าตนก็ไม่เดือดร้อนไม่น้อยเนื้อต่ำใจกับความร่ำรวยของคนอื่น อันนั้นก็เป็นบุญของเขาเราบุญน้อยเราก็มีตามน้อยอถ้าหากว่าตนต้องการให้มีามากตนก็ทําบุญให้มากทำความดีให้มากเข้าไปอย่าไปแย่งเอาสมหัตงผู้อื่นมันเสียเกียรติของความเป็นมนุษย์เออมีวาัยสอนใจเขาตนเข้าไปอย่างนี้มันก็สามารถปฏิบัติอยู่ในสรรจุดถีธ,ธทานั้นได้เลยความโลภก,ก็ครอบงำจิตใจไม่ได้อย่างนี้แหละ ถ้าบุคคลมาเจริญเมตตากรุณาอยู่ทุกวันทุกคืนไปพิจารณาดูตัวเองและวิจารณาดูคนอื่นสัตว์อื่นให้เห็นลงไปว,ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งมดทั้งที่เป็นบัณฑิตทั้งที่เป็นคนพานทั้งที่เกิดในตระกูลสูงหรือเกิดในตระกูลต่ำอันโมนี้ไม่เป็นของแปลกเมื่อมาพิจารณาลงไปแล้วว่า ทุกคนเกิดมาแล้วความแก่ก็บีบคั้นเข้าไปร่างกายก็ทุดโทรมไปเหมือนกันจะจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีจะเป็นเศรษฐีเป็นพระราชามาหากษัตริย์ก็ไม่มีอ,อำนาจอนใดที่จะมาปิดป้องมาให้ร่างกายนี้ชำรดทุดโทรมได้ไม่มีเลยเนี่ยทั้งคนจนทั้งคนรวยทั้งคนมีเกียรติยศชื่อเสียงมีเหมือนกันหมด เมื่ออยู่นานไปร่างกายก็สุดโทมไปโรคภัยก็เบียดเบียนไปผนสุดท้ายหมดบุญหมดกรรมแล้วก็ต้องแตกตายทำลายขันลงไปนี่แหละเพราะฉะนั้นเมื่อเพ่งพิจารณาดูทั้งตั้งแต่ตัวเองเนี่ยออกไปถึงบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแล้วก็จ,จึงเห็นได้ว่าเป็นเพื่อนทุกเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันเราควรจะเห็นใจซึ่งกันและกัน ควรจะสงสารกันถ้าเราพอที่จะมีปัญญาช่วยเหลือใครตกทุกข์ได้ยากลำบากเราก็ช่วยไปเท่าที่จะช่วยได้ถ้าว่าใจมันน้อมลงไปอย่างนี้แล้วมันก็ไม่คิดที่จะเบียดเบียนใครแล้วไม่คิดที่จะโกรธใครแล้ววันนี้นะความโกรธมันก็เบาบางลงเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าใครไม่ดำรีตรีตรองอย่างว่านี้นะ มันก็จะเป็นเหตุให้ถือเขาถือเราอย่างว่านี่นะเดี๋ยวเขาว่าให้เราเขายกโทษเราเราก็จะไม่ยอมให้เขาต่อว่าหรือยกโทษอย่างนี้มันเสียเกียรติความเป็นมนุษย์ก็ต้องตอบโต้กันไปก็ต้องเกิดความโกรธขึ้นอย่างรุนแรงเป็นเหตุได้ทะเลาะวิวาดกันไปผูกกรรมผูกเวรกันไป กรรมเวรก็น่วงเหนียวไปในวัฏะนี่นะไปเจอกันที่ไหนก็ดเป็นอันสังหารกันในที่นั้นทำทุกข์ให้แก่กันในที่นั้นไปพอพี่นาเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เบื่อแล้วเบื่อกรรมเบื่อเวรเบื่อต่อการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน,นอย่าเลยงดแล้วเราไม่เบียดเบียนใครแล้วใครจะมายัวย่วยวนชวนทะเลาะเราก็ไม่เอาเราอาโหสิกรรมให้หมดเลย นี่ถ้าาว่ามาดำริตรีทองในใจได้อย่างนี้แล้วผู้นั้นก็รักษาศินได้เลยวันนี้เนี่ยก็มีสินบริสุทธิ์ความโกรธความพยาบาททั้งหลายมันก็เบาบางลงไปจากกิจใจได้นี่แหละข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานะมันเป็นเครื่องบรรเทากิเลสตัณหนาน้อยเบาบางลงไปแต่ต้องปฏิบัติให้ถูกต้องนะต้องมีอบัยแยบคลายในใจอย่างอย่างที่แนะนำมานี่แหละ กิเลสมันทึงจะเบาบางลงได้คือว่าเราต้องสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นในใจก่อนเมื่อคุณธรรมนั้นเกิดขึ้นในใจแล้วกิเลสมันก็ตั้งอยู่ในใจไม่ได้เพราะว่าจิตไม่ส่งเสริมมันนี่จิตมาส่งส่งเสริมคุณธรรมมันเป็นกุศลคือเมตตากรุณานี่นะเนี่แน่เมื่อจิตมาส่งเสริมเมตตาธรรมกรุณาธรรมอยู่ไปอย่างนี้ ไอ้กิเลสคือความโกรธความพยายาลบมันก็ตั้งอยู่ไม่ได้เพราะจิตไม่ส่งเสริมมันเพราะว่ากิเลสก็ดีบุญกุศลคุณธรรมความดีอะไรๆมันเกิดขึ้นจากจิตนี้ทั้งนั้นเลยถ้าจิตไม่คิดอย่างใดแล้วสิ่งนั้นไม่เกิดแล้วนี่ขอให้พากันเข้าใจดังนั้นเราจะไปส่งเสริมมันความโกรธความเกลียดกันความพยาบาทกันมูนี้นะ มันก่อทุกข์ให้ไปในสงสารไม่รู้จักจบจักสิ้นก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้เมื่อปัญญามันสอนจิตเข้าไปอย่างนี้จิตมันเห็นตามปัญญาแล้วมันมันก็งดเลยไม่ส่งเสริมความโกรธแล้ววันนี้นะอะมาเจริญเมตตากรุณาทุกวันทุกคืนเข้าไปอรัเช่นนี้แล้วก็ทําให้กิเลสเหล่านี้ละน้อยเบาบางลงไปด้วยข้อปฏิบัติเหล่านี้เองสุดท้ายก็มาภาวนา ผู้ที่มาภาวนาเข้าไปมันก็ทำให้ความหลงนั่นเบาบางออกไปจากกิตใจไอความหลงนี่ไม่ใช่อื่นไกลหรอกคือบุคคลมันส่งแต่จิตออกไปข้างนอกนู่นไหลไปตามสัญญาอารมณ์ที่เป็นอดีตอนาคตยู่อย่างนั้นนะไม่ยอมทวนกระแสจ,จิตเข้ามาในปัจจุบันนี้นะทีนี้มันก็เลยไม่รู้เรื่องตัวเองไงตัวเองคิดผิดเห็นผิดยังไงก็ไม่รู้่ะ คิดเป็นบาปหรือคิดเป็นบุญก็ไม่ค่อยรู้เลยอะเพราะมันไม่ได้ทวนกระแสเข้ามาหาต้นตอของมันอะมีแต่ส่งใจคิดสร้างออกไปข้างนอกน,นู่นนี่ลักษณะของความหลงให้พากันเข้าใจทีนี้วิธีระงับความหลงเหล่านี้ก็ทวนกระแสจิตเข้ามาในปัจจุบันนี่เพ่งลมหายใจเข้าออกเข้าไปดังที่เคยแนะนํามาเล่วๆลเล่าเล่ามานั่นแหละ เมื่อเราเพ่งลมหายใจเข้าออกนี่ไม่ท่อไม่ถอยเข้าไปไม่ยอมปล่อยให้จิตมันคิดสั้นออกไปเหมือนแต่เดิมแล้วเอจิตนี้มันก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะว่ามันมันไม่มีโอกาสที่จะคิดส่งออกไปข้างนอกแล้วมันมันก็ค่อยสงบลงไปสีละน้อยเดียน้อยไปแหละจิตนี้นะคือว่าจิตนี้มันมันมาค้างอยู่ในอารมณ์นะอื มันไม่ลงสู่ที่เดิมของมันในเมื่อมันยึดอารมณ์ันใดไว้น่ยจิตนี้มันก็ฟูอยู่ตามอารมณ์ต่างๆอลองสังเกตดูทีนี้พอเรากําหนดละอารมณ์มันนั่นได้แล้วเมื่ออารมณ์เหล่านั้นดับลงไปเนี่ยจิตมันจะจมลงไปเลยวันนี้นะจมลงไปหาที่เดิมของมันที่เดิมของมันคือมันที่สงบอืมที่สงบที่เดิมของจิตนี่นะ เมื่อมันปล่อยวางเรื่องราวต่างๆภายนอกได้แล้วมันก็เข้าไปสงบอยู่ในที่เดิมของมันน,ะนั่นแหละที่ท่านเรียกว่าสัมมาสม,มาธิแปลว่าตั้งจิตไว้ชอบคือตั้งจิตไว้ในความสงบในความสว่างเบิกบานนี่นะพระศาสดาทรงรัดว่านี่แหละคือตั้งจิตไว้ชอบไม่ไปผูกพันกับสิ่งใดๆภายนอกเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นดังนั้นให้พึ่งพากันฝึกเข้าไปจเจริญเข้าไปการทําใจสงบเนี่ยนว่าสําคัญมันเป็นพื้นฐานของปัญญาถ้าใจไม่สงบแล้วปัญญาในทางธรรมจะเกิดไม่ได้เมื่อปัญญาในทางธรรมเกิดไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะรู้ธรรมของกิงที่พระพุทธเจ้าทรงสแสดงไว้ได้แก่อริยสัจจะทำทั้งสี่นั้นได้ จุดมุ่งหมายการอบรมฝึกฝนจิตใจนี่ให้เพื่อใจให้หมันสงบลงแล้วก็เพื่อให้ปัญญามันเกิดขึ้นเมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วก็จะได้รู้แจ้งในอริยสัจจะทมทั้งสี่นี่นี่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงนะจุดมุ่งหมายของการเจริญธรรมะวิปัสสนานะ่มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นอย่าพากันละเลย อย่าไปนึกว่าอืมเรานี่มันบุญน้อยเราบวชมาเพื่อพอเป็นอุปนิสัยปัจจัยก็เอาละหรือถ้าเป็นครืองหัดก็เหมือนกันอเราปฏิบัติศาสนานี่ก็เพื่อให้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเพื่อได้บุญกุศลเป็นีิพึ่งของตนไปเบื้องหน้าเท่านั้นเราคงไม่มีหวังจะได้มรดกได้ผลอะไรแล้วคนใดมีความคิดอย่างนี้หรือว่าพูดอย่างนี้นะ คล้ายๆกับว่าตีตนตายก่อนไข้ดังที่โบราณท่านว่าไว้นั่นพอเจ็บไข้ได้ป่วยลงแล้วเข้าใจว่าตนจะตายแล้วใครเอายามาให้กินก็ไม่ยอมกินะไหนๆมันจะตายอยู่แล้วไม่ต้องกินมันแล้วอ,อย่างนี้ะที่โบราณท่านว่าตีตนตายก่อนไข้อันนี้ก็เหมือนกันอย่างนั้นแหละถึงอย่างไรเราจะปฏิบัติอย่างไรเราก็ไม่ได้มักได้ผลอะไรหรอกในชาตินี้นะ่ะ พอคิดอย่างนี้เราก็ท้อใจไม่นำพาไม่ไม่ดูดดื่มในข้อวัดปฏิบัติเลยใจเสยชาไปเลยอย่างนี้นะนั่นน่ะมันก็เรียกว่าตนยังไม่ได้ลงมือทำยังไม่ได้บำเพ็ญคุณธรรมที่พระเจ้าทรงแสดงไว้นี้ให้เกิดมีขึ้นในใจของตนเราไปนึกว่าตนจะไม่ได้มรรคได้ผลตนจะไม่สามารถลากกิเลสได้เลยอย่างนี้นะมันไม่ถูกเราต้องทำลงไปก่อนไหม เมื่อเราทำลงไปแล้วคุณธรรมอันดีงามบางเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันนักรู้เองแล้วบะเนี่ยมันนักรู้ว่ากิเลสมันเบาบางไอ้จาก,กจ,จิตใจมันรู้ด้วยตนเองมาเลยบะนี้เป็นอย่างนั้นใครรู้ให้ไม่ได้เรื่องอย่างนี้นะใครทำคนนั้นรู้เองเนะี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องลงมือทำกันให้เกิดความรู้ความเห็นขึ้นด้วยตนเองให้ได้ ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้